เตรียมก่อนเนาะ
ครับผม
พอไหมฮะ อ่ะมีน on the floor ค่ะ
ครับผม
ยังไงคะได้จัดแล้วหลังจากเลื่อนมา
เลื่อนมาสองครั้งได้นะครับ ตั้งแต่ต้นปีเดือนมีนา แล้วก็เลื่อนมาอีกทีช่วงแบบกลางปีค่อนๆไปปลายปี แล้วก็
อืม
สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่ว่าช่วงนี้ก็โอเคแล้วหลายๆอย่างก็เริ่มกลับมาแบบ จัดได้แล้วก็มาตรการต่างๆ ก็เริ่มเสถียรแล้ว ก็เลยเลือกตัดสินใจเป็นวันนี้ครับผม
อืมอืมส่วนส่วนตัวเราเองมีมาตรการยังไงบ้างเพราะตอนนี้เหมือนแบบว่า
อืม ฮะ
โควิดก็เริ่มที่จะแบบ
ครับผม
รอบหนึ่ง
คือก็ก็ติดตามข่าวอยู่ตลอดนะครับ แล้วก็ปรึกษากับทางสถานที่จัดงานรวมถึงแฟนๆแล้วก็ทีมจัดงานอยู่เรื่อยๆ แต่ว่าปัจจุบันตอนนี้ก็ถือว่าก็ยังสามารถที่จะควบคุมได้อยู่ แล้วเราก็พยายามที่จะจัดระเบียบรวมถึงมาตรการต่างๆ อย่างแบบค่อนข้างรัดกุมเลยครับ อย่างเช่นทุกคนเข้ามาเนี่ยก็ต้องตรวจทุกอย่างก่อนตรวจโรคตรวจอุณหภูมิ
คุณภูมิ
ตรวจอุณหภูมินะผมตรวจอุณหภูมิไม่ได้ตรวจโรคแล้วตรวจอุณหภูมิครับผมแล้วก็ต้องล้างมือหรือว่าต้องมีแมสทุกคน
จ้ะ เออ
แล้วผมเนี่ยอย่างเวทีของผมปกติก็เป็นเวทีธรรมดาใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่ามันคือธีม
อืม
on the floor เราก็รู้สึกว่าเราควรจะต้องลงไปที่พื้นกับแฟนๆแต่ว่าจากมาตรการที่ค่อนข้างอืมอื้อแรงมาก
อยากเห็นภาพ
จากมาตรการที่ค่อนข้างจะ ต้องรัดกุมมากขึ้นเราก็เลยโอเคงั้นอยู่บนเวทีนะแต่ว่าทำเวทียาวออกไป
อืม อืม
อีกครับผมเติมลงไปก็ทำให้ก็ได้ใกล้ชิดกันเท่าที่จะสามารถทำได้มากที่สุดครับผม
อืมแต่คือไม่ได้แบบมีการไปใกล้ชิดจับเนื้อจับตัวอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะไม่ได้ใกล้มากขนาดนั้นเหมือนเหมือนทุกเหมือนครั้งที่แล้วหรือว่าเหมือนหลายๆงานที่ผ่านมาช่วงก่อนโควิดครับแต่ว่าก็จะพยายามทำให้ได้เต็มที่หรืออย่างตอนเราลงไปจากเวทีเนี่ยทุกคนก็ต้องใส่แมส
อืม
ต้องต้องมีการแจ้งก่อนให้ทุกคนใส่แมสหรือว่าเว้นที่นั่งเงี้ยก็จะเป็นสองเว้นหนึ่งครับแล้วก็ที่นั่งหนึ่งเนี่ยผมก็จะเอาตุ๊กตาของผมที่แบบได้จากแฟนๆไปบ้างของตัวเองบ้างเงี้ยมาวางคั่นไว้แทนอะไรเงี้ยอืม
อ่าอ่ะเออ
ปลอดภัยแน่นอนเนาะ
ครับปลอดภัยครับปลอดภัยฮะ
เออ อ่ะความพิเศษของคอนนี้พอมันพอมันเลื่อนมามันก็ต้องแบบเพิ่มความพิเศษเข้ามาอีกเนาะ
นะ ใช่ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง sequence เรียกว่าได้ว่าเปลี่ยนจนแบบแทบจะเดือนสุดท้ายแล้วครับเพราะว่าต้องเช็คทั้งมาตรการเอ่ยอะไรเอ่ยหรือว่า sequence เก่าๆที่เคยวางไว้ก็ต้องถูกขยับปรับเปลี่ยนออกมาครับผมก็แต่ว่าก็ยังจัดเต็มให้กับทุกทุกคนเหมือนเดิมครับทั้งแบบว่า โชว์ต่างๆแขกรับเชิญหรือว่าความพิเศษของเราที่แบบอาจจะแบบไม่ได้ทำที่ไหนอะไรยังไงเงี้ยก็มาจัดเต็มที่นี่อยู่แล้วฮะอืม
อืม
มันยังมีความตื่นเต้นอยู่ไหมครั้งเนี้ยเพราะว่าจัดแบบมาหลายครั้งแล้วอะไรเงี้ย
ตื่นเต้นนะตื่นเต้นกว่าครั้งที่แล้วอีกนะ
อืม อืม
คือเอาจริงๆถ้าเป็นงานรวมๆอย่างเงี้ยก็อาจจะตื่นเต้นประมาณนึงแต่พอเป็นงานเดี่ยวคนเดียวที่ ไม่รู้มั่นใจจากไหนนะ แฟนมีตคนอื่นเขาก็มีพิธีกรมีอะไรกันแต่เราก็แบบว่ารู้สึกว่าไม่อยากไม่อยากมีรู้สึกว่าอยากอยาก
เอ้ย อ่า
solo stage ด้วยตัวเองแล้วก็อยากคุม
เออ
stage เองอะไรเงี้ย
อืม
ก็ ก็คือปีที่แล้วมันก็ยังมีข้อผิดพลาดอยู่บ้างอะไรต่างๆนานาเราก็รู้สึกว่าปีนี้ค่อนข้างกดดันมากขึ้นและปีนี้เนี่ยมันก็จะไลฟ์สดๆให้ทุกคนดูแล้วก็สามารถดูย้อนหลังเก็บเป็น ภาพความประทับใจหรือไม่ก็ตราบาปชีวิตนะฮะ
เฮ้ย
ต้องมีสักสักหนึ่งข้อในนี้นะฮะ
ประทับใจ เออเออ
ครับผมก็หวังว่าจะเป็นภาพประทับใจนะครับผมเก็บไว้
เป็น worldwide เหมือนเดิมไหมครับ
เพื่อไวเหมือนเดิมครับสามารถรับชมได้ทั่วโลกเหมือนเดิมอืม
มีโชว์ซิกทรงซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย
อืมอย่าเพิ่งรีบกลับแล้วกันคุณพี่
อ่า งั้นแสดงว่ามี
แสดงว่ามีแน่นอน
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าตื่น
หลอกหลอกให้อยู่ในโชว์สุดท้าย
อามีนอย่างเมื่อวานล่าเมื่อวานก็คือไป
ครับ
benefit กับแฟนคลับด้วยปิดหมูกระทะเลย
ใช่ ปิดร้านหมูกระทะครับเมื่อวานก็ปิดที่แถวอารีทานกับแฟนๆรวมๆแล้วก็สองร้อยคนได้นะอืม
อืม
เป็นไงบรรยากาศ
สนุกดีมันอบอุ่นมันเป็นภาพเหมือนเหมือนที่เราคิดไว้เลยนะ
อืม
เราพยายามหาร้านที่ดูดู homey ดูแบบสนุกเหมือนเรามากินกับเพื่อนที่ทำงานเพื่อนมหาลัยเพื่อนนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยเราอยากได้อารมณ์แบบนั้นแล้วเราก็แบบสามารถเดินไปพูดคุยเมาท์มอยจอยได้ทุกโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยฮะอืม
อืมอืมถือว่าได้สานฝันตัวเอง
ก็เป็นความการสานฝันตัวเองที่แบบแฟนๆก็ต้องมานั่งหน้าเมือกนะนั่งหน้าเตาเมือกกันใหญ่เลยนะเราก็สนุกของเราอยู่คนเดียว
เออเออ เพราะว่าทุกทุกอย่างเลื่อนได้เปลี่ยนได้แต่ว่าหมูกระทะห้ามเปลี่ยน
ใช่ตอนแรกเนี่ยตอนตอนที่จะมีช่วงกลางปีก็หรือว่าเราต้องลบ benefit หมูกระทะออก
เออ
แต่รู้สึกว่าไม่ได้นะเราพูดไปแล้วแล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่อยากทำฉะนั้นเลื่อนยอมเลื่อน
เออ เออ
อืม
อืมอืมอ่ะ
อ่ะ
ทำอ่ะล่าสุดเห็นบอกว่าไปบริจาคเหมือนเป็นหน้ากากอนามัยให้ทางศิริราชด้วย
อ๋อครับผมก็มีร่วมกับทางคามาดครับ
ค่ะ
ก็บริจาคหน้ากากอนามัย
อืม
สำหรับทางการแพทย์เลยนะเป็นเกรดที่ใช้ในโรงพยาบาลได้เลยครับไปทั้งหมดแสนชิ้นแสนชิ้นด้วยกันอืม
อืม อืมอืม อืมอืมจริงเรามองเรื่องเรื่องเรื่องอย่างนี้ว่ายังไงบ้างเพราะว่าหลังพอพอมันกลับมาอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนก็แบบเอออยากจะไปร่วมบริจาคอีกค่ะไปจะช่วยเหลืออีกอะไรแบบเนี้ย
อืม คือคือส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่เราสามารถ บอกต่อหรือกระจายต่อได้แล้วมันเป็นเรื่องที่ ควรจะส่งต่อข้อมูลต่อกันเยอะๆครับว่าตอนนี้มันมีอะไรถึงไหนแล้วตรงไหนเสี่ยงตรงไหนไม่เสี่ยงอะไรที่ทำแล้วจะไม่เสี่ยงอย่างเช่นการไปบริจาคหน้ากากอนามัยเนี่ยนอกจาก นอกจากบุคลากรทางการแพทย์จะได้รับหน้ากากแล้วอะเราก็ยังได้ บอกต่อกับแฟนๆบอกต่อกับทุกๆคนที่แบบดูข่าวเราว่าเออตอนนี้มันถึงเวลาที่ควรจะต้องกลับมาเอ่อ distancing กันอีกระยะหนึ่งอีกประมาณหนึ่งแล้วนะอืม
อืมอืมอืม
แล้วในอนาคตมีวางแผนที่จะไปบริจาคอีกไหมคะหรือว่าจะรวม
ก็อาจจะต้องปรึกษากับทางผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็ทางคาหมายก็ชวนมีนมาร่วมงานด้วยกับโปรเจกต์แรกแต่ว่าเห็นเขาก็บอกว่าจะมีโปรเจกต์ต่อๆต่อๆไปอยู่นะอืม
อืมอืมอืมอ่ะอย่างพอมันสถานการณ์มันเริ่มกลับมาแบบเนี้ยเรื่องการรับงานอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดูกันมากขึ้นไหมคะ
ครับ เออเครียดนะถามว่าเครียดไหมเครียดนะเพราะว่า มันก็เริ่มคือก่อนหน้านี้ก็หายไปครึ่งปีได้
อืม
พอกลับมาเนี่ยก็ทุกคนก็ยังแบบกล้าๆกลัวๆ
อืม
ทำไม่แน่ใจว่ามาตรการเป็นยังไงอะไรยังไงอันไหนได้อันไหนไม่ได้พอมันมาเริ่มฟันธงได้ว่าอันไหนอ่ะอันนี้ได้นะอันนี้ไม่ได้นะอ้าวมีสิทธิ์เสี่ยงเป็นเวฟสองอีกแล้วอย่างเงี้ยถึงตอนนี้เขายังไม่บอกว่าไม่ใช่เวฟสองใช่ไหมแต่ว่าโอเคโอเคมีสิทธิ์เสี่ยงเป็นเวฟสองอีกแล้วก็
อืม อืม เออ เออเออ ยังยังไม่ใช่ยังไม่ใช่
ก็ก็กังวลกลัวเหมือนกันเพราะไม่งั้น
เออเออ
ปีนี้ที่ผ่านมาโอ้โหถือว่าแทบจะไม่ได้ทำอะไรกันเลย
อืม
ๆอืม
กำลังจะเริ่มกลับมาทำอะไรกันได้ก็อีกและอีกรอบซะแล้วแล้วก็การเดินทางอะไรต่างๆเงี้ยเศรษฐกิจเอ่ยอะไรเอ่ยอะเนาะก็
เป็นแล้ว อืมอืม
ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วกันก็เลยหวังว่าทุกคนก็ต้องช่วยกันนะครับอืม
อืมหลายคนกลัวว่าปีใหม่นี้ก็จะไม่สนุกเหมือนปี
อืม
ใช่
ก่อนๆอะไรอย่างงี้
จริงๆมีมีจังหวัดหนึ่งแบบชวนมีไปเขาดาวด้วยแต่ว่า
อืม
ก็ตัดสินใจอยู่เหมือนกันด้วยแบบด้วยเรื่องอะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ยฮะอืม
มีงานไหนที่แบบดิวไว้แล้วอาจจะต้องชะลอไว้บ้างหรือยังแบบเขามีแบบแจ้งอะไรอย่างเงี้ยบ้างหรือยังคะ
อืมตอนแรกมีมีตั้งแต่ช่วงแรกแล้วแล้วตอนนี้ก็ยังก็ยังมีมาเรื่อยๆครับก็ยังต้องรอดูสถานการณ์กันอยู่อะไรเงี้ยอย่างที่บอกอย่างงานเขาดาวหรือว่างานช่วงสิ้นปีอะไรเงี้ยถ้าไปต่างจังหวัดก็อาจจะต้อง คิดดูอีกทีคิดดูเยอะๆหรือว่ารอดูสถานการณ์เยอะๆก่อนนะครับตอนนี้เพราะว่าอะไรมันก็เสี่ยงไปหมดเลยขนาดแฟนมิตผมตอนแรกก็ยังกลัวมากๆเลยนะ
อืม เออเออ
คนนั้นมาเนี่ยประมาณ ยี่สิบแปดพฤศจิกายนมั้งถ้าไม่ผิด
เออ
บวกลบไปสิบห้า สิบสี่วันเอ้าชนงานพอดีเลยว่ะ
เออ
แต่ก็ยังดีที่แบบไม่ได้มีอะไรมากมายหรือว่าหนักหนาระดับแบบ super spreader อะไรขนาดนั้นอืม
อืมอ่ะ
อ่ะขออนุญาตถามถึงเรื่องกับข่าวที่มันเกิดขึ้นกับน้องดรีมอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนแบบเป็นกังวลใจ
ฮะ โอ้ยครับผม ฮะ
อืมแฟนคลับหลายคนมากังวลว่าแบบเอ๊ะเรายังไงจะแบบทิ้งคู่
กังวลเรื่องอะไรกันเลย อืม
ความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยเออ
จิ้นเราหรือเปล่าหรืออะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยชี้แจงหน่อยฮะ
อืมครับผมก็ก็คืออย่างที่อย่างที่เคยตอบไปแล้วว่าจริงๆแล้วส่วนตัวเราเองก็ก็คือสนิทกันก็
อืม
สนิทกันมากขึ้นแหละก็อยู่กลุ่มแก๊งเดียวกันอยู่กับเพื่อนกันหลายๆคนนะจริงๆไม่ได้อยู่กันแค่สองคนอะไรเงี้ยก็ไปไหนมาไหนด้วยกันหลายคนอยู่
อืม
หรือว่าอ่ะอาจจะแบบไปด้วยกันสองบ้างสามบ้างสี่บ้างห้าบ้างเป็นสิบก็เคยนะครับแล้วก็ถ้าถามว่าจะแบบทิ้งงานทิ้งอะไรเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วยังไงเราก็ต้องทำงานตรงนี้อยู่หรือว่าทุกคนที่แบบอ่ะร่วมงานกันอยู่แล้วเนี่ยมันมันไม่ได้เกี่ยวข้องกันอยู่แล้วฮะอืม
อืม อืม อืมอืมจริงเรามีโอกาสได้เห็นข้อความหรือคอมเมนต์อะไรอย่างงี้บ้างไหมคะตั้งแต่ข่าวออกไป
เออหลังให้สัมภาษณ์ไป
ส่วนตัวมินก็ก็เห็นบ้างเห็นบ้างเรื่อยๆครับก็ก็มองอยู่บ้างแต่ส่วนตัวผมคิดว่าจะไปหนักทางฝ่าย ฝั่งนู้นมากกว่าฝั่งเพื่อนๆหรือว่าฝั่งเขามากกว่าครับที่
อืมอืมอืม
บางครั้งแบบโดนแบบข้อความค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ
อืม
อืม
เขาแบบอย่างเราอย่างเงี้ยเราพอรู้ว่าแบบมันจะมีอะไรประมาณไหนสำหรับเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ยเราก็ยังพอ
อืม อืม
เอ่อ พอรู้ตัวพอเตรียมตัวได้แต่ถามว่ารับได้มันก็มันก็ไม่ค่อยได้หรอกแต่อะไรพวกเนี้ยแต่ว่ากับฝั่งของเพื่อนๆผมหรือว่าของคนอื่นอย่างเงี้ยที่เขาเห็นแล้วเขาก็แบบโอ๊ยมันถึงขั้นนี้อะไรกันอย่างงี้กันเลยเหรออะไรเงี้ยครับอืม
อืม อืม มีแบบว่าจะแสดงว่าก็ก็ได้ได้คุยกับเขาไหมมีให้กำลังใจเขาไหม
ใช่ก็ คือมันก็คุยกันอยู่เรื่อยๆอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเรามองเป็นเรื่องแบบคือตอนนี้ก็ take เป็นเรื่องแบบไม่ซีเรียสอะ take เป็นเรื่องตลกมากกว่าเรื่องแบบคือถ้าเราไปเครียดกับคำแบบคำว่าคำด่าอะไรเงี้ยเราก็แล้วมันก็ยังไม่ได้เป็นจริงขนาดนั้นเลยมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะเราก็เลยแบบปล่อยไปก่อนดีกว่าฮะไม่ได้สนใจอะไร
คือคือหลังจากที่เกิดเรื่องเกิดข่าวออกไปแล้วเนี่ย
ฮะ
คือเราสนิทกันอยู่แล้วทำให้มันสนิทมากขึ้นไปกว่าเดิมอีกไหมครับพูดคุยกัน
อืมมีโอกาสคุยกันมากขึ้น
เอออันนี้ต้องผมต้องต้องบอกเลยว่า <laughs> คือตอนแรกก็ก็คือรู้จักกันประมาณนึงก็
อืม
อาจไปไหนมาไหนกันบ้างนิดหน่อยฮะแต่ว่าพอแบบพอได้มีข่าวมีอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าจาก
อืม
feedback จากอะไรต่างๆทำให้ต้องคุยกันมากขึ้นก็กลายเป็นว่าหลังๆมาก็รู้จักกันมากขึ้นครับสนิทกัน
อืม
อ่า
มากขึ้นอืม
อ่าแสดงว่าถ้าถ้าถ้าไม่อยากให้แบบ ก็คือก็คือเลิกเนอะเลิกคอมเมนต์
เออแซวอะ
ได้ครับก็ก็คือ จริงๆคอมเมนต์มาก็ก็เราก็ห้ามใครไม่ได้เหมือนกันเนาะแต่ว่าก็อยู่ในแบบอยู่ในขอบเขตที่ทุกคนรับได้แล้วกันเราเชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้ถึงขอบเขตของมันอยู่แล้วแหละว่าอะไรประมาณไหนยังไงนะฮะอืม
เออ
อืมมีอย่างหลายคนอย่างหลายคอมเมนต์เขาบอกว่าเออแบบจะเลิกติดตามไปเลยอะไรอย่างงี้
<laughs> คือ ไม่รู้สิเรารู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นนะเราก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำยังไงหรือว่าต้อง จะ take care เขาแบบไหนฮะเราก็พยายาม take care มากที่สุดเท่าที่เราตัวเราจะทำได้เราก็ พยายามดูแลเขาทุกคนให้ดีที่สุดแต่ว่าถ้าเขาวันหนึ่งเขาแบบไม่ชื่นชอบเราในบางจุดอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาจะแบบรับเราไม่ได้เลยอ่ะเราก็คงต้อง ก็ก็ <laughs> ก็ต้องแล้ว
ก็ทำอะไรไม่ได้
ก็ทำอะไรไม่ได้ครับเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แหละทั้งกับแบบกลุ่มเพื่อนเราตัวเราเองแล้วก็แฟนๆที่มีอยู่ด้วยครับผมอืม
อืม ในตอนนี้กลุ่มทางฝั่งกลุ่มของเพื่อนเราเนี่ยค่ะเขาเข้าใจสถานการณ์ตรงนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือทุกคนเข้าใจนะแล้วก็ทุกคนอ่ะด้วยความที่ทุกคนก็มีความแบบ
อ่า
ทีเล่นทีจริงอยู่ในนั้นอ่ะ
อืม
บางทีผมก็ต้องแบบเอ้ยอย่าอย่าแบบอย่าไปแซวอย่าไปเล่นอะไรกันเยอะเดี๋ยวมันจะจริงกลายเป็นเรื่องจริงเรื่องจังขึ้นมาอะไรเงี้ยเออก็แบบพยายามจะเทคให้มันเป็นเรื่องแบบ ชิลๆง่ายๆมากกว่าเรื่องตลกตลกมากอืมอืมอืมครับผม
ก็มองมองข้ามไปไม่ได้ซีเรียสอย่างนี้เนาะ
อืมแต่ว่าตอนนี้ก็คือยืนยันหน่อยว่ายังไม่ใช่เป็นแฟนกัน
ใช่ครับ โอ้ยไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นตอนนี้ยังโสดอยู่ครับผม
เออ เอออ่ะสบายใจ
อืม
ชัดเจนนะฮะ
อ่
เอาชัดเจนห
เออ
าโอเค
นึ่งโอเคจ้
ขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
า เดี๋ยว insert แบบยังให้ขออวยพรปีใหม่นะ
ได้ครับ
อ้าวผมจะนึก แม่
เล่นอลังการ สวัสดีครับ ครับผม
อ่ะเดี๋ยวให้เสร็จค่ะ เสร็จแล้ว